ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับไส้กรองแท้กับใส้กรองเทียมมันแตกต่างกันยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับของสคุปปี้iคันนี้ที่ได้ทำการ เปลี่ยนลูกสูบแหวนไปก็ต้องทำการเปลี่ยนใส้กรอง อากาศให้ด้วยนะครับสาเหตุของรถคันนี้พังนะครับก็คือ ใส้กรองอากาศนะครับเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ เครื่องยนต์พังนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวเราไปดูใส้กรองพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเห็นใส้กรองทั้ง3อัน นะครับเพื่อนๆใส้กรองของสคุปปี้i เวอร์ชั่นไฟเลี้ยวบังลมหน้านะครับเพื่อนๆไฟเลี้ยวติดอยู่กับบังลมหน้านะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมตัวไหนแท้ตัวไหนเทียมดูยังไง นะครับมีความแตกต่างกันตรงไหนอย่างไรนะครับเพื่อนๆเอาให้ดูไว้ก่อนนะครับพลางๆเอาให้ดูพลางๆไว้ก่อน นะครับเพื่อนๆนี่นะครับให้ดูนะครับเอาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ ตัวไหนแท้ตัวไหนเทียม นะครับตัวไหนแท้ตัวไหนเทียม นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ตัวไหนแท้ตัวไหนเทียมนะครับ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูนะครับรู้จักตัวไหนแท้ตัวไหนเทียม นะครับเอาให้ดูตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นใส้กรองของสคุปปี้iนี่แหละคันที่ทำเครื่องนั่นแหละนะครับทำการถอดออกมานะครับ ผลปรากฏว่าเป็นใส้กรองของเทียมนะครับ ใส้กรองตัวนี้นะครับ เป็นใส้กรองแบบแห้ง นะครับเป็นใส้กรองแบบแห้งซึ่งดักฝุ่นไม่ดีพอนะครับ ตัวใส้กรองแบบแห้งนี่แหละนะครับดักฝุ่นไม่ดีฝุ่นเข้าเครื่องก็ ทำให้เครื่องยนต์สึกหรอเร็วนะครับแล้วก็พังในที่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากใส้กรองนะครับผมถึงบอกว่า จะทำเครื่องทำอะไรก็แล้วแต่แต่ไส้กรองนะครับต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคันนี้พังเพราะไส้กรองนะครับเพื่อนๆ นะครับเพราะใส้กรองเทียมนี่แหละเพราะว่ารถวิ่งอยู่กับฝุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของใส้กรองของเทียมนะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ จะมีอยู่ใส้กรองอยู่2อันนี้ นะครับตัวไหนแท้ตัวไหนแท้ล่ะตัวไหนเทียมล่ะ นะครับดูยังไงตัวไหนแท้ตัวไหนเทียมให้ดูเอาให้ดูโลโก้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน นี่ดูโลโก้นะครับ เอียงหาแสงเลยนะครับ ป้องกันนะครับว่า เดี๋ยวมองไม่ชัดนะครับเอียงให้ดูเลยนะครับ เอียงให้ดูทุกมุมเลยนะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับดูยังไงสติกเกอร์แท้สติกเกอร์เทียม นะครับ เห็นไหม ดูดีๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับตัวเนื้อไส้กรองนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูตัวนี้นะครับเรามาดูตัวนี้ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เอาให้ดูนะครับรหัสอะไรก็คล้ายๆกันด้วยต่างแค่ ตัวเลขตัวเดียวนะครับเพื่อนๆต่างแค่ตัวเลขตัวเดียวนะครับ เห็นไหม เอาให้ดูเนื้อไส้กรองนะครับเพื่อนๆดูให้ดูเนื้อไส้กรอง นะครับให้ดูเนื้อไส้กรองแบบใกล้ๆกันเลยนะครับ เป็นไงบ้างสี เอาให้ดูเลยนะครับ สีสันเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหม ต่างไหม นะครับไส้กรองของสองอันตัวนี้ถ้า คนไม่รู้ ก็ไม่รู้เลยนะครับว่าตัวไหนของแท้ตัวไหนของเทียม นะครับเพื่อนๆแต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับของแท้กับของเทียมนะครับ ของแท้ของเทียม ต่างกันตรงไหนนะครับเพื่อนๆ ไส้กรองตัวนี้ นะครับสติกเกอร์นี้เงาเงานี่นะครับ เงาเงาสะท้อนแสงนี่เยี่ยมภาพนี่พี่น้อง อันนี้ผมไปซื้อที่ร้านอะไหล่นะครับ ผมบอกว่า เอาไส้กรองสคุปปี้ไฟเลี้ยวบังลมของแท้เขาก็หยิบมาให้หยิบตัวนี้แหละมานะครับหยิบตัวนี้มานะครับผมก็ไม่ได้สังเกตไง นะครับว่าตัวไหนแท้ตัวไหนเทียมนะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูข้างในนะครับพอแกะออกมาปั๊บนะครับเพราะว่าตอนไปซื้อดูเฉพาะโลโก้ผิวเผินไงนะครับ พอไปดูพอแกะออกมาดูนะครับอ้าวเอามือมาลูบดูตรงนี้อ้าว ไม่มีคราบมันติดมือเลย นะครับไม่มีคราบมันติดมือเลยนะครับนั่นหมายความว่าไส้กรองตัวนี้นะครับ ตัวนี้โลโก้นี้เป็นของเทียมนะครับไอ้สติกเกอร์เงาๆเป็นของเทียม นะครับเนี่ย นะครับ เพราะว่าซื้อที่ร้านอะไรร้านอะไรบอกแท้นะครับ นี่แหละที่เขาว่าเรียกว่าแท้ห้างแท้ห้างนะครับอันนี้แท้ศูนย์แท้ติดรถนะครับอันนี้เพิ่งไปเบิกมาเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแกะซองออกมาให้ดูเลยนะครับตั้งแต่ซองยังต่างกันเลยนะครับของแท้กับของเทียมนะครับ เห็นไหมเนื้อพลาสติกยังต่างกันเลยนะครับ เนี่ยเนื้อพลาสติกต่างกันเลย นะครับเวลา เราไปซื้อของนะครับอันนี้เป็นโลโก้ของแท้นะครับเอียงใส่แสงจะไม่เงาเห็นไหม เอียงใส่แสงจะไม่เงาแล้วก็ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเขาจะเป็นสีแดง สีแดงซีดๆแล้วก็จะมีเม็ดมุกขาวๆมีสีบอลปนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าดูดีๆจะมีโลโก้ตัว H นะครับตัว H ตัว H อยู่เป็นลายน้ำฝังนะครับเป็นลายน้ำปั๊มแล้วก็ฝังนะครับ ปั๊มแล้วก็ฝังอยู่ภายในเนื้อกระดาษสีขาวนะครับเพื่อนๆนะครับ เราดู ทีนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ เห็นคำว่า Made in Thailand ไหม เพื่อนๆเห็นคำว่า Made in Thailand ไหมครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมความแตกต่างคำว่า Made in Thailand นะครับสีสติกเกอร์ นะครับแล้วก็ไอโลโก้อะไรเนี่ยข้างบนเนี่ย เห็นไหมต่างกันไหม นะครับ เนี่ย ตัวหนังสือ เห็นไหม ความแตกต่างมันแตกต่างกันนะครับทีนี้ มันแท้จริงไหมล่ะนะครับบางทีก็อาจจะก๊อปมาให้เหมือนเป๊ะเลยก็ได้นะครับทีนี้ไส้กรองนะครับ ไส้กรองของแท้อันนี้มือผม เห็นไหมเอียงซ้ายเอียงขวาไม่มีคราบเงาเลยนะทีนี้ผมจะเอามือลูบเงี้ย เพื่อนๆเห็นน้ำมันไหม ทีนี้มือผมเงาขึ้นมาเลยใช่ไหม นะครับ เนี่ยของแท้เขาจะมีมัน มีน้ำมันเคลือบมานะครับมีน้ำมันเคลือบมานะครับเอาให้เพื่อนๆดูเลยชัดๆเลยเอานิ้วนี้แล้วกัน เห็นไหมนิ้วนี้ไม่เงานะครับเพื่อนๆเอาลูบเลย เงาแล้วทีนี้เห็นไหม เห็นไหม นะครับเงาแล้วทีนี้นะครับ เนี่ยไส้กรองของแท้นะครับรถปัจจุบันนี้ทุกรุ่นทุกค่าย นะครับจะเป็นไส้กรองแบบเปียกมาทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นไส้กรองจะต้องชุบน้ำมันมานะครับไส้กรองจะต้องชุบน้ำมันมานะครับถ้าไปซื้อกรองแห้งมาดักฝุ่นไม่ดีนะครับฝุ่นเข้าเครื่องก็พัง นะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆไปซื้อของนะครับของแท้ติดรถเขาน่ะมีต้องไปที่ศูนย์ นะครับราคาก็ไม่กี่บาทหรอกนะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้นะครับนี่นะครับ เห็นไหมความแตกต่างกันข้างหลังนะครับ เขาจะมีเสาอยู่3เสาถ้าสคุปปี้ของแท้นะครับไฟเลี้ยวบังลมนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เห็นไหมมีโลโก้ Honda สลักคำว่า Honda นะครับดูตาข่ายนะครับดูตาข่ายเขาเห็นไหม นะครับอ้าวหงายข้างหลังให้ดูต่างกันไหม นะครับ ตาข่ายหนาบางต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ไม่แน่นหนานะครับ เคาะมีเสียงดัง ตัวนี้แน่นนะครับ อันนี้ ยิ่งบางไปใหญ่เลย นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับนี่นะครับของเทียมแยกไปอันนี้ของแท้นะครับเดี๋ยวเราเอาไปสวมเข้าที่ตัวรถจะพอดีลงร่องเป๊ะไหม นะครับ ครับนี่ก็เป็นไส้กรองของสคุปปี้แท้ตรงรุ่นเวลาเราเอามาใส่ก็สวมเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ ถ้าของแท้นะครับเขาจะลงร่องพอดีเลยนะครับ ไม่ปีนไม่ฝืนนะครับ นี่นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ ใส่ไส้กรองเข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยนะครับไม่ติดนะครับ เสา3เสานี้ไม่ต้องตัดนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ ตรงรุ่น แล้วก็ฝามาครอบแล้วก็ยึดน็อต5ตัวก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยสำหรับวิธีการใส่ใส้กรองอากาศนะครับ ทีนี้นะครับผมก็คงต้องทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบจริงๆ แล้วก็ จะส่งงานแล้วนะครับสำหรับสคุปปี้ไอคันนี้คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ